ตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ซุปหมูก้อนลงไป วันนี้ต้มจืด ต้มจืด หัวไชเท้า หมูสับ หมูเนี่ย ใส่ซอสปรุงรสไว้แล้ว แล้วก็ ใส่ซอสปรุงรส แล้วก็พริกไทย น้ำมันหอย เป็นหมูบะช่อ ในหม้อนั้นใส่ นี่นะ หมูบะช่อ ที่ปรุงรสแล้ว ก็กะว่า ต้มจืด ต้มไอ้หัวไชเท้า เสร็จแล้วก็ ใส่หัวไชเท้าลงไป หัวไชเท้านี่ลวกไว้ก่อนแล้วครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่ต้มไปเลย เพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่ไม่ไม่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ แต่พอลวกแล้วมันก็จะหอมเวลาสุก เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ รอให้เดือดอีกประมาณ สักหนึ่งนาทีสองนาทีก็เดือด ดูซิเดือดหรือยัง ยัง อีกแป๊บนึง ประมาณหนึ่งนาที เดือดไปประมาณหนึ่งหลายนาทีแล้วล่ะ ก็ใส่กุ้งแห้ง ใส่กุ้งแห้งที่ทอดไว้แล้ว ถ้าไม่ทอดมันจะเหม็นนะ ทุกคนเพื่อนๆ ใส่กุ้งแห้ง เสร็จแล้วก็ใส่ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายน่ะ ใส่เป็นใส่ส่วนที่มันเป็น ใส่ส่วนที่มันเป็นก้านไปก่อนนะ เพราะว่าก้านน่ะ ต้องการต้องให้มันสุก มันถึงจะกินแล้วมีประโยชน์ ลดความดันโลหิตสูง แล้วก็จะหอมเข้าเข้าน้ำเข้าเนื้อ เมื่อกี้ใส่ซุปก้อนลงไปแล้วเนาะ แล้วก็ปรุงซอสเซิร์ชอะไรแล้ว ทีนี้ก็จะเพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสปรุงรสอีกนิดหน่อย แค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้แล้ว แล้วเราตักเสิร์ฟก็ มา มาซดร้อนๆกันค่ะ เช้าๆซดร้อนๆ เดี๋ยวใบขึ้นช่ายก็ใช้โรยหน้าเอาเนาะ จะได้เกิดความสวยงาม โอเค